สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนางเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนางจะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวิทยาการคำนวณค่ะ ผู้ปกครองหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าวิทยาการคำนวณคืออะไร วิทยาการคำนวณสำหรับเด็กอนุบาลนะคะ เป็นการเรียนรู้การจัดประสบการณ์ที่ทำให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้และพัฒนาความคิดเชิงคำนวณทำให้เด็กได้คิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหาเป็นขั้นตอนและเป็นระบบนั่นเองค่ะ โดยจะเป็นการสร้างพื้นฐานความคิดเชิงคำนวณทำให้เด็กๆนะคะ เตรียมความพร้อมเข้าสู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวิทยาการคำนวณที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ จะเรียนเรื่องการเรียงลำดับในชีวิตประจำวันในการไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ โดยคุณครูนางนะคะจะให้ผู้ปกครองนะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้เด็กๆทั้งหมด หก อย่างด้วยกันค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะจะเป็นจานช้อนส้อมที่เด็กๆใช้นั่นเองค่ะ สองจะเป็นกระเป๋าของเด็กๆนะคะ สามจะเป็นสบู่ที่เด็กๆใช้ค่ะ
สี่จะเป็นแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันที่เด็กๆใช้ค่ะ
ห้าเป็นรองเท้าของเด็กๆค่ะ หกเป็นเสื้อผ้าของเด็กๆนั่นเองค่ะ เมื่อผู้ปกครองเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปเริ่มกิจกรรมวิทยาการคำนวณกันเลยค่ะ ขั้นตอนการเริ่มกิจกรรมของเรานะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คุณครูนาจะให้ผู้ปกครองนะคะนำอุปกรณ์ทั้งหกชิ้นนะคะ มาวางเรียงข้างหน้าเด็กๆนะคะ จากนั้นแล้วผู้ปกครองต้องอภิปรายให้เด็กๆฟังด้วยนะคะว่าอุปกรณ์แต่ละชนิดแทนกิจวัตรประจำวันของเด็กๆที่แต่งตัวไปโรงเรียนยังไงนะคะ เริ่มจากชิ้นที่หนึ่งนะคะก็คือจานช้อนส้อมจะแทนการรับประทานอาหารในตอนเช้าของเด็กๆนั่นเองค่ะสองกระเป๋านะคะจะแทนการสะพายไปโรงเรียนของเด็กๆนั่นเองค่ะ สามนะคะจะเป็นสบู่ สบู่จะแทนการอาบน้ำค่ะ สี่แปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันนะคะ จะแทนการแปรงฟันหลังตื่นนอนนั่นเองค่ะ ห้ารองเท้าของเด็กๆนะคะ จะเป็นการแทนสวมรองเท้าก่อนออกจากบ้านนั่นเองค่ะหกนะคะ เสื้อผ้าที่เด็กๆใส่จะเป็นการแทนการแต่งตัวของเด็กๆนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ หลังจากที่ผู้ปกครองอภิปรายให้เด็กๆฟังเรียบร้อยแล้วว่าอุปกรณ์แต่ละชนิดแทนกิจวัตรประจำวันเด็กของเด็กๆอย่างไรนะคะ จากนั้นผู้ปกครองจะต้องให้เด็กๆนะคะ เรียงลำดับอุปกรณ์ที่แทนกิจวัตรประจำวันที่ตนเองทำก่อนหน้าและก็หลังด้วยตนเองนะคะ โดยให้เด็กๆเรียงว่ากิจกรรมไหนทำเป็นกิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมไหนทำเป็นกิจกรรมที่สอง สาม สี่ ห้า และหกตามมานั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆเรียงอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมให้เด็กๆอธิบายให้ฟังด้วยนะคะว่าทำไมถึงเรียงอุปกรณ์เช่นนี้นะคะทำไมถึงเรียงชิ้นนี้ไว้เป็นชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สอง สาม สี่ ห้า หก หรือทำไมถึงเรียงชิ้นนี้ไว้ก่อนชิ้นนี้ โดยให้เด็กๆอธิบายด้วยตนเองออกมาเลยนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ หลังจากที่เด็กๆอธิบายเรียบร้อยแล้วว่าทำไมถึงเรียงลำดับไว้เป็นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกนะคะ จากนั้นให้ผู้ปกครองนะคะจะต้องให้เด็กๆนะคะ บันทึกผลการทดลองด้วยภาพ โดยการเขียนอุปกรณ์ต่างๆแทนการเรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลงไปในกระดาษนั่นเองค่ะ คุณครูนาจะมาสาธิตวิธีการทำกิจกรรมให้ดูนะคะ โดยเริ่มต้นนะคะ ให้ผู้ปกครองเตรียมอุปกรณ์ก็คือจานช้อนส้อม กระเป๋านักเรียน สบู่ที่เด็กๆใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แปรงสีฟันยาสีฟันที่เด็กๆใช้ รองเท้านักเรียนและก็เสื้อนักเรียนนั่นเองค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ให้มาวางเรียงกันไว้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้ผู้ปกครองนะคะ อภิปรายให้เด็กๆฟังนะคะว่าอุปกรณ์แต่ละชนิดแทนกิจวัตรประจำวันอย่างไร เช่น จานช้อนส้อมนะคะ จะเป็นการแทนกิจกรรมที่ทานข้าวค่ะ กระเป๋านักเรียนแทนกิจกรรมที่สะพายกระเป๋าไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ สบู่แทนกิจกรรมที่อาบน้ำค่ะ แปรงสีฟันยาสีฟัน เป็นการแทนกิจกรรมที่แปรงฟันหลังจากตื่นนอนนั่นเองค่ะ รองเท้านักเรียนนะคะ เป็นการแทนกิจกรรมที่ใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านนั่นเองค่ะ แล้วก็ชุดนักเรียนของเด็กๆนะคะ เป็นการแทนกิจกรรมที่เด็กๆแต่งตัวนั่นเองค่ะ สำหรับการจัดเรียงที่จัดเรียงลำดับแบบนี้นะคะ ที่จัดเรียงที่หนึ่งเพราะว่าตื่นมาเราก็แปรงสีฟันเลยในตอนเช้า พอแปรงสีฟันเสร็จลำดับที่สองเราก็มาอาบน้ำเลยค่ะ อาบน้ำให้ตัวหอมๆแล้วก็พออาบน้ำเสร็จเราก็มาแต่งตัวใส่ชุดนักเรียนเตรียมพร้อมเลย พออาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็มากินข้าวต่อเป็นกิจกรรมที่สี่นั่นเองค่ะ แล้วก็พอกินข้าวเสร็จเตรียมตัวเรียบร้อย ก็จะใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้าน เตรียมตัวไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายก่อนถึงโรงเรียนก็จะสะพายกระเป๋าแล้วก็เข้าไปโรงเรียนแบบนี้ค่ะ ก็เลยเป็นลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้ค่ะ ที่เรียงลำดับนะคะ เมื่อเรียงลำดับเสร็จแล้วก็จะเสร็จขั้นตอนที่สองไปสู่ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือการเขียนสรุปผลการทดลองด้วยภาพนั่นเองนะคะ ก็จะเขียนภาพที่หนึ่งเป็นภาพแปรงสีฟันและก็ยาสีฟัน ภาพที่สองเป็นภาพสบู่ที่ใช้อาบน้ำเป็นกิจกรรมที่สอง ภาพที่สามจะเป็นเสื้อผ้าที่ใช้แต่งตัว ภาพที่สี่จะเป็นจานและก็ช้อนส้อมที่ใช้กินข้าวหลังจากแต่งตัว ภาพที่ห้าจะเป็นภาพรองเท้าที่ใส่ก่อนออกจากบ้าน แล้วก็ภาพที่หกจะเป็นกระเป๋าที่สะพายกระเป๋าก่อนไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ ถ้าเขียนเสร็จแล้วก็สามารถส่งคุณครูได้เลยค่ะ จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการทำกิจกรรมการเรียงลำดับในชีวิตประจำวัน เรื่องการไปโรงเรียนทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จุดสำคัญในกิจกรรมนี้นะคะก็คือให้เด็กๆเรียงลำดับแล้วก็อธิบายออกมาด้วยตนเองนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ กิจกรรมนี้ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สามารถฝึกการคำนวณและก็การวางแผนไปในตัวได้เลย ระหว่างที่เด็กๆทำกิจกรรมการเรียงลำดับ ผู้ปกครองอย่าลืมทำการบันทึกวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูนางดูด้วยนะคะ และก็อย่าลืมแผนภาพที่เด็กๆทำการสรุปด้วยนะคะ วันนี้วิทยาการคำนวณคุณครูนางต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ